ธนาธรคุณด่ามันด้วย
ครับผมครับครับผม
ไปจับพวกป๋าเปรมได้ไงป๋าเปรมเนี่ยช่วยประเทศเท่าไหร่ คุณมันเด็กปีหนึ่งเด็กต้องตีอย่างที่ว่าเก่งไอ้เหี้ย
ผมก็ อันนี้ผมบันทึกเสียงอยู่นะฮะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะฮะ
บอกว่าอะไร
ผมบันทึกเสียงนะครับ
ไม่เป็นไรไม่กลัวมึงเลยไอ้เหี้ย ควายมึงคิดว่ามึงเก่งเหรอเรียนธรรมศาสตร์ปีหนึ่งเหรอ มึงไม่ว่าแต่คิวก่อนแจกทั้งอ้วนเลยมึงอ่ะ
ครับ
ระวังนะเขาเจ็บมึงตายจะบอกให้
ครับผม
ทหารก็จะเล่นมึงเมื่อไหร่ก็ได้
ครับผม
บ้านเมืองไม่ใช่ของมึงไอ้เหี้ยเขากู้มากี่ปีทหารเขาดูแลเท่าไหร่
ครับผม
ไม่ใช่มึง
ครับผม
ไอ้เหี้ย
ครับผมมีอะไรอีกไหมครับ
ฟังมั่ง
ครับผม
บ้านเมืองไม่ใช่ของมึงไม่ใช่ของธนาธรไอ้ลูกเจ๊ก
ครับ
แผ่นดินไทยนะเขากู้มาเขาตายกันเท่าไหร่ มึงเป็นใคร
อ๋อครับผมครับผม
อยากตายเปล่ามึงอยากถูกกระทืบเปล่า
ครับผมครับผมมีอะไรอีกไหมฮะ
มึงฝากไว้ กูเห็นมึงซ่าเหลือเกิน
ครับผมมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
มึงระวังให้ดีอ่ะ
ครับผมมีเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
นี่ ไปบอกพ่อมึงด้วย
<laughs> ครับผมครับผม เท่านี้นะฮะ